น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ และครูทุกๆท่านด้วยนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกๆท่านค่ะ กบนะคะ กบเหมือนกัน รมธีราจันทร์วิเชียรนะคะ นักศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่สองแล้วค่ะ อาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ ก็วันนี้ที่จะมาส่งการบ้านก็คือ เอ่อคิดถึง <laughs> นะคะ แล้วก็ วันนี้ตั้งใจตั้งใจมากหลังจากที่อาจารย์กลับมาจากที่อาจารย์มาค่ายที่กรุงเทพอะค่ะ แล้วจังหวะจังหวะไม่ได้ไป แล้วก็เลยตั้งจิตว่าอืมสงสัยเพราะเราห่างเหินหมู่มิตรดีในการส่งการบ้านนะคะ แต่ปกติอะเรียนกับอาจารย์อยู่ในห้องอยู่แล้ว มาปีนี้ค่ะที่ที่ขออนุญาตในจิตเฉยๆนะคะว่า ขอลาส่งการบ้านหนึ่งปี ก็ตั้งใจว่าหนึ่งปีเพื่อที่จะไปทำภารกิจทางโลกกันนะคะ แล้วก็ พออาจารย์แล้วก็ครูทุกท่านที่มาที่ ที่ที่กรุงเทพก็เลย น้องท่านหนึ่งเขาไปแต่เราไม่ได้ไป ก็มีความอยากขึ้นมานะคะ แล้วพอมีความอยากก็มีความคิดถึง แล้ว น้องท่านนี้ท่านก็ส่งรูปมา มีครูป้อมด้วย ครูนิดหน่อยด้วยนะ ครูแฉงด้วย โอ้ยอยากไปมาก จับกิเลสไม่ทันนะคะ แต่ก็ด้วยภารกิจมันไปไม่ได้ ก็เลยวันนี้บอกว่า ให้หายคิดถึงก็เลยมาส่งการบ้านนะคะ เพราะจริงๆแล้วก็มาส่งการบ้านได้ แต่ว่ามันจะมีโทรศัพท์เข้าตลอด ก็เลย ไม่อยากที่จะ เอ่อ ก็เลยขอลาไปปีหนึ่ง ก็ไม่ถึงปีนะคะ นี่ก็เกือบปี ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะคะ เห็นครูนิดหน่อยด้วย <laughs> อยากบอกว่าอยากจะแวะไปนิดเดียวถ่ายรูป น้องก็บอกว่าพี่มาก็ได้นะ มาถ่ายรูปกับครูก่อน อยากไปถ่ายรูปกับอาจารย์ด้วย เพราะว่า เอ่อรู้ตัวเองนะคะว่าโอกาสอะน่าจะน้อยมากที่จะไปภูผาฟ้าน้ำ แล้วก็ก็เลยวันนี้ไม่ได้มีหัวข้อส่งการบ้าน แต่จะบอกว่าคิดถึงทุกท่านเลยค่ะ คิดถึงมันเป็นมันเป็นกิเลสตัวหนึ่งใช่ไหมคะ <laughs> เป็นกิเลสตัวหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากมาสารภาพกับครูว่า แล้วก็แบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ การที่เราไม่ได้ส่งการบ้าน มันเหมือนชีวิตเราอ่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหายไปเลย พออยู่ในทางโลกที่เราต้องไปทำงานอ่ะ ความสุขเราไม่เต็มร้อย แค่เรามาส่งการบ้านทุกๆครั้ง แค่เนี้ย เราก็ติดสุขอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ แต่พอไปตรงโน้นอ่ะ มันเหมือนว่าคือใจมันไม่เหมือนปกติเมื่อก่อนที่จะเข้ามาเรียนนะคะ ก่อนที่เข้ามาเรียนอ่ะ เราอยู่ทางโลกได้อย่างมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าเราทุกข์แต่เราก็สุข แต่แต่แต่นี่เทียบให้ให้ให้พี่น้องฟังนะคะ ว่าพอพอมาอยู่แบบนี้แล้วเราอยู่แบบนี้มาหนึ่งปีเต็มๆที่ไม่เคยขาดส่งการบ้านเลย แล้วก็พอปีนี้พอมาขาดส่งการบ้านมันเหมือนว่า เราขาด อ่า ขาดชีวิตไปส่วนหนึ่งที่เยอะมาก มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ถึงแม้เราเรียนอยู่ในห้องนะคะ ไม่เหมือนกันกับการส่งการบ้าน ก็เลยบอกว่า อันนี้สงสัยจะ จะมีทั้งความโลภความอยากความทุกข์ทุกอย่างพร้อมกันหมดเลย ก็เลยมาให้หายคิดถึงด้วย แล้วก็ตั้งใจว่า เราทำได้อะ จริงๆแล้วเราก็ทำได้นะ แต่เราไม่ตัดสินใจที่จะ ที่จะส่งการบ้าน เราตัดสินใจที่จะแบบว่า ไม่อยากให้มันแปดเปื้อน ไม่อยากให้ตัวเองต้องมาแบบว่า ครึ่งๆกลางๆ ก็เลยตัดสินใจไปอยู่ตรงนู้น ตัดสินใจแค่หนึ่งปีก็ไปไม่รอดนะคะ ต้องกลับมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอคำชี้ให้กับคุณลูกด้วยค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ โอ้แสดงว่าพลังเหนี่ยวนำของพวกเรายังแรงอยู่นะคะทำให้ให้ดึงกลับมาได้ มันเป็นได้สองอย่างหนึ่งก็คือข้างนอกดึงไปเลย แล้วก็ไม่กลับมา ค่ะ อ่า แต่แต่เนี่ยแสดงว่าพลังเหนี่ยวนำยังมีอยู่พลังอ่าพลังที่เราเป็นกระแส ที่เราดึงกันกลับมายังมีอยู่เพราะว่าอ่าอ่าลุงธีราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ห่าง ไม่ได้ห่างไปไม่ได้ห่างธรรมก็คือก็ฟังธรรมอยู่ใช่ไหมคะ ฟังธรรมอยู่นี่แหละแต่เป็นจุดที่จุดที่เหนี่ยวเหนี่ยวเอ่อเราไว้อยู่นะคะเป็นจุดที่เกี่ยวเราไว้อยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการได้มาได้มาพบกับหมู่การได้มาพูดคุยเนี่ยคือการคุยสภาวะธรรมเนี่ย กับหมู่มิตรดีน่ะมันเป็นเป็นปัญญาเป็นการเอาปัญญาไปประยุกต์ใช้แล้วก็มามาเล่าสู่กันฟังมาเล่าถึงผลถึงสภาวะที่เกิดขึ้นสู่กันฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่จะพัฒนาตัวเราได้นะคะเราฟังเราฟังธรรม แต่ตอนปฏิบัติเราไม่ได้มีหมู่มิตรดีที่จะพูดคุยอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะไม่มีใครพูดภาษาเดียวกับเราเนี่ย มันจะอ่ามันจะเจริญไปไม่ได้ในจุดนั้นนั่นแหละ แต่นี่เพราะว่าจิตเราก็อยู่ในกระแสละอยู่ในกระแสที่จะไปไปก็ไม่รอด แต่ถ้าไม่รู้จักกันเลยหมายถึงว่าถ้าไม่รู้เลยนี่เราก็จะสุขกับข้างนอกได้อย่างเต็มเต็มอยู่กับสุขลวงที่มันมีอยู่อ่ะเราก็จะสุขได้เต็มที่อยู่แต่เรารู้แล้วไงคะตอนนี้น่ะเรารู้แล้วว่ามันคือสุขลวงใช่ไหมจะให้สุขแบบเต็มมันก็ไม่ได้ จะให้คือจะไปต่อก็ไม่ได้ มันก็จะต้องได้ได้ได้เลือกแล้วล่ะได้เลือกแต่ว่าตรงเลือกเนี่ยสุดท้ายนะคะในการปฏิบัติในการปฏิบัติธรรมที่บอกว่าเป็นโลกุตระน่ะสุดท้ายก็ต้องไปอยู่กับโลกที่เป็นโลกิยะก็คือก็ต้องอยู่ได้ทั้งสองโลกอะค่ะ ตอนนี้อารมณ์ทีลาอยู่อีกโลกหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะถ้าเราแบ่งเป็นสองสองโลกนะคะก็คือเราคิดว่าเออช่วงนี้อยู่กับโลกโลกิยะเราก็อยู่กับโลกนี้แหละ เราไม่ ไม่ไม่ ไม่เหยียบเรือสองแคมคือไม่ไม่ต้องเป็นว่าอยู่สองทางใช่ไหมที่เราเลือกตอนแรก แต่เราน่ะเราก็อยู่ฝั่งนี้จิตเรามันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วด้วยไงคะจะไปแบบนั้นก็ไม่ได้ววิธีการยังไม่ใช่ไม่ใช่วิธีการที่ถูกถ้าถูกแล้วมันจะไม่ทุกข์หรอก แต่นี่มันยังไม่ใช่วิธีการที่ถูกถ้าเรายังมาเต็มไม่ได้เนี่ย เราก็เราก็มาบ้างเท่าที่เหตุปัจจัยทำได้ แล้วตรงนั้นแหละส่วนที่ยึดเราไว้เนี่ยที่ยึดโยงเราไว้ที่เกี่ยวพันเราไว้มันก็จะมันจะก็จะมีโอกาสแล้วก็คลี่คลายได้ มันยังมีกุศลของการที่ได้เข้ามาในหมู่มีโอกาสของการได้ล้างกิเลสมีบุญที่เราได้ชำระกิเลสไปใช่ไหมคะมันจะมันจะเบามันจะเบาขึ้นตรงส่วนของกิเลสที่มันถูกสลายไปเนี่ยมันจะทำให้เรา คือพลังเราจะได้พลังกลับคืนมาตรงส่วนพลังที่เราได้กลับคืนมานี่แหละจะเป็นพลังที่เราจะ จัดการอะไรได้ดียิ่งขึ้นมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสิ่งที่บางทีเราก็นึกไม่ออกหรอกว่าเราจะคลี่คลายยังไงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนให้เราได้สุดท้ายมันจะทำให้เราได้มีได้มีช่องทางได้มีทางเลือกของเรา นะคะ คุณแมรี่หายไปแล้วเหรอคะ ได้คุยกับเขาบ้างหรือเปล่าคะ
คุยคุยอยู่ค่ะคุณรู้นิดหน่อยคุยก็คุยได้แค่สองคนนี้เพราะว่านอกนั้นเราคนละภาษาก็มีแค่สองคนนี้ที่คุยกันแล้วก็ คือก็ก็บอกเขาว่าเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่แบบว่าเราตัดสินใจเองที่จะไม่เข้ามาส่งการบ้าน แต่ตัวเขาอะรู้สึกคือเขาเป็นกิเลสก็จริงอะแต่ตัวเขาเขาอยากมา เรารู้ว่าเขาก็อยากมาเพราะว่า
อืม
เพราะว่ามาตรงนี้แล้วขอบอกว่ามันมีความสุข พอเราพอเราแบ่งสองโลกนี้แล้วอ่ะ พอเราเทียบเราเราเทียบนะคะเราจะรู้เลยค่ะว่าอยู่ตรงเนี้ย เราสุข สุขทุกวินาทีแล้วเรื่องราวร้ายๆไม่ค่อยเข้า แต่พอเราอยู่ในโลกนู้นเต็มๆแค่เราเรียนในห้องอาจารย์เฉยๆอ่ะ เรื่องร้ายๆมันก็เข้าทั้งๆที่เราก็อยู่ในในในศีลเราไม่ทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เราทำทุกๆขั้นตอนที่เราเคยทำมาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า สิ่งที่วิบากร้ายเข้าก็คือมีความอยากเรื่องด้านอาหารเพราะฉะนั้นมันจะมีการที่ทานอาหารที่ไม่ใช่ของเรา แต่ไม่ใช่เนื้อสัตว์แต่ว่ามันเป็นของของปรุงแต่งเยอะขึ้นนั่นคือวิบากเราที่เพิ่มขึ้นเหมือนเราไหลไปกับกิเลสของทางโลกมากขึ้น รสชาติมากขึ้น เอ่อมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ทำด้วยความอร่อยแต่ปนด้วยความทุกข์สรุปแล้วคือ ตรงนี้เรารู้สึกว่า เรารู้สึกสุขแล้วมันสงบ และอยากมา แต่ภาระอยากอยู่ก็คุยกันสองคนค่ะคุณลูกกับแมรี่บอกว่าแมรี่
อืม
เรามาก่อนแล้วก็ตัดสินใจใหม่เลยค่ะว่า
อืม
เรามาอยู่ในหมู่มิตรดีดีกว่าส่วนตรงโน้นอ่ะเราอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็เบาขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้นเหมือนที่คุณลูกนิดหน่อยบอกอะค่ะ นะคะ
อืม
กราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ฟังพูดเนี่ยแมรี่เขาไม่ใช่กิเลสหรอก ถ้ากิเลสมันจะไม่รักดี กิเลสมันจะโง่ค่ะแมรี่ไม่ได้โง่นะฟังดูนี่แมรี่ไม่ได้โง่
<chuckles>
แมรี่ไม่ใช่กิเลสหรอกแต่ว่าเป็นเป็นจิตของเราที่เราเราเราคุยเราเห็นความจริงของจิตตัวนั้นจิตที่มีกิเลสอยู่นะคะ จิตเรานั่นแหละแต่มันมีกิเลสอยู่ไงเราก็จะพูดเข้าใจเข้าใจกิเลสของแมรี่ใช่ไหม เวลาเออเวลาเราอยากไป สิ่งนั้นกินสิ่งนั้นสิ่งนี้มันกิเลสเรานี่แหละมันมันมันจิตเรานี่แหละจิตเราที่ยังไม่ได้เอากิเลสออก จิตเราที่ยังไม่ได้เอากิเลสออก แต่ว่าตรงที่ถ้าเป็นตัวกิเลสจริงๆอ่ะมันจะ มันจะโง่มันจะพาเราไปคิดที่มันเป็นมิจฉา มิจฉานี่คือคิดที่มันไม่ถูกนะคะ มันไม่ถูกอ่ะมันจะไม่ชวนเรามาทำสิ่งที่ถูกหรอก ตรงนั้นน่ะนะคะ แต่เรามีที่เรามีเพื่อนที่เราอยู่เนี่ยมันก็เป็น เป็นจิตของเราที่เขาเขาก็มียังไม่ได้ไม่ได้เป็นจิตที่เป็น จิตที่ไม่มีกิเลสไงเพราะฉะนั้นมันก็จะคุยไปบางทีก็จะเห็นกิเลสในนั้นในนั้นแหละที่เราคุยกับกิเลสที่เราบอกว่าเราคุยกับกิเลสของเราเนาะแต่มันจะเห็นจิตดีๆอยู่เห็นไหมคะเห็นมีจิตดีๆอยู่ก็พาเราไปในในสิ่งที่ดีได้ค่ะ ตรงนั้นน่ะถ้าถ้าเป็นค่ะ
ก็เลย ค่ะ ก็เลยคิดว่าตรงนี้ค่ะคือขุมพลัง
อ่ะโอเคเชิญค่ะ
ของแมรี่แล้วล่ะ
อืม
<chuckles>
ค่ะค่ะโอเคก็มาเอามาขัดเกลาพาแมรี่มาขัดเกลาให้เบายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนาะความเบามันจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอ่าเราไม่ได้มีการ รับการบ้านที่มีวันนัดหมายที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ คือเอ่อตามตามตารางที่จัดสรรได้จึงจะประกาศไปว่าเออวันวันพรุ่งนี้จะมีการ รับส่งการบ้านอย่างเงี้ยอารมณ์ทีลาได้เป็น ได้อ่าปวารณา ปวารณาเป็นจิตอาสาหรือเปล่าคะ
ยังเลยค่ะคุณลูก
อืมถ้าเพราะว่าเห็นบ่อยครั้งที่รออยู่เหมือนอยู่นอกห้อง นอกห้องที่เราประชุมกัน เราประชุมอปริหานิยธรรมกันเนี่ยแต่ว่า จะมีเหลือชื่อนี้ที่เราไม่ได้เชิญเข้า เพราะว่าห้องอปริหานิยธรรมหรือว่าห้องที่มีการพูดคุยกิจกรรมการงานเนี่ยค่ะก็จะแล้วก็มีการ คืออาจารย์ก็จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของที่อยู่ในระดับว่าเป็นจิตอาสาแต่จริงๆจิตอาสาเรามีสี่ระดับนะคะมาเป็นผู้คบคุ้นเนี่ยก็เป็นจิตอาสาระดับคบคุ้นก็จะสามารถเข้ามาร่วมประชุมได้ว่าจะถามอยู่เหมือนกันไม่ได้มีโอกาสเจอตัวกันเนาะ ว่าถ้าถ้าจะ อ่าเพราะว่าเห็นทุกวันทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่เลย เพื่อนเพื่อนเข้าห้องรู้สึกไหมว่าเพื่อนหายไปไหนหมดไปทีละคนละคน
ใช
แต่เราเหลืออ่ยู่ห้องอยู่ในห้องใหญ่คนเดียวอะค่ะ <laughs>
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ก็คิดว่าคงคงเหมาะกับที่นี่มั้งคะหรือไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมค่ะ
อะไร
แล้วแล้วเวลาแจ้งกันว่าจะมีส่งการบ้านส่วนใหญ่จะได้แจ้งในห้องนั้นอะ จากเมื่อก่อนเราอาจจะมีวันที่นัดแน่นอนแต่ตอนนี้เราพอเราเคลื่อนก็จะมีอยู่ตามตารางตารางงานเราว่าวันไหนที่ไม่ได้มีค่ายเราถึงจะมีส่งกันบ้านนะคะ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
ตรงนี้น่ะมีมีตัวเลือกหนึ่งก็คือถ้ามีโอกาสเข้ามาเข้ามาหาหมู่กลุ่มก็มาดูเอ๊ะเราจะบำเพ็ญกับหมู่เป็นผู้คบคุณได้ไหมหลายท่านบางท่านก็บำเพ็ญผู้คบคุณทางซูมทางไลน์นี่แหละค่ะทางออนไลน์เนี่ยแต่ว่าหรือว่าเราจะ อ่า คือเราก็จะมีส่วนของการที่จะติดตามจะติดตามปกตินี่ทราบช่องทางไหนว่ามีส่งการบ้านคะ
มีน้องน้องที่เขาอยู่อยู่เนี่ยแหละค่ะเขาแจ้งมา ที่อยู่ในกลุ่ม เพราะว่าเมื่อก่อนมีกลุ่มกลุ่มไลน์แต่ตอนนี้ไลน์มันมันหายไปแล้วก็เลยไม่ได้มีใครเชิญเข้ากลุ่มไม่ได้มีกลุ่มอยู่เลยค่ะตอนนี้ แต่ฟังแค่ห้องอาจารย์อย่างเดียวค่ะ
อ่า ค่ะ เพราะมีกลุ่มมีกลุ่มของอ๋ออาจารย์หลัดพักใช่ไหมคะที่ประสานอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เชิญอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเจอเจอกันที่อ่าเจอกันที่สันติมีโอกาสก็มาที่สันตินะคะแล้วก็ลองดูว่าจะมีช่องทางจะเชื่อมกับหมู่ได้แบบไหนเพราะว่าอย่างเรามีห้องห้องไลน์อปริหานิยธรรมที่จะส่งข้อมูลว่ามีการอ่าส่งกันบ้านนะ
ที่
คุณลมธีราก็จะอยู่ไม่ได้อยู่ในห้องนั้นเพราะห้องนั้นก็คือเป็นห้องของเป็นห้องของจิตอาสาเหมือนกันเนาะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าช่องทางที่เราจะจะติดต่อกันมันจะเป็นช่องไหนที่เหมาะสุดนะคะเพราะห้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามนี้ได้สมัครเรียนไหมคะ ก็
เอ่อสมัครแต่ว่าไม่ได้อยู่ในในไลน์แล้วเพราะว่ามันมันหลุดออกไปหมดเลยอะค่ะคุณรู้
อ๋อหลุดออกไปหมดเลย อาจารย์หลัดพักอาจจะ
เมื่อก่อนอยู่
อาจจะชวนเข้าห้องที่เป็น ที่เป็นห้องอ่าของ ของผู้เข้าอบรมเอ้ผู้เข้าอบรมเราก็ไม่ได้แจ้ง ค่ะ ห้องนักศึกษาแล้วมีโอกาสมาเจอกันเรามีค่ายวันที่สามสิบสิงหาถึงสามกันยา แล้วก็วันที่สิบสามถึงสิบห้ากันยานะคะที่สันติอโศก ถ้าถ้ามีถ้าจัดสรรได้ก็มาก็มา
อ๋อ ค่ะ
เจอกันเดี๋ยวค่อยมาคุยว่าไอ้ช่องทางไหนที่เราจะสื่อสารกับหมู่ได้คือติดตามข่าวสารได้ไม่งั้นจะหลุดหลุดขบวนเนาะตอนนี้เนี่ยขบวนรถไฟเราไปเร็วตกขบวนเนี่ยแบบว่าไม่ทันเพื่อนเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
<laughs>
โอเค
ยังยัง
โอเค
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะอ่ะแล้วค่อยมาเจอกันแล้วค่อยคุยกันนะคะ ค่ะมากับอาจารย์หลักพักก็ได้
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณ
ค่ะค่ะแล้วค่อยมาทักทายมาพูดคุยกันค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
<laughs>